นี่ก็ เดี๋ยวจะมาพาทุกคนมาเล่นเกมกระชับมิตรนะคะ อยู่ในเกม Party Animal นะคะ แล้วก็กับบรรดาเพื่อนๆ VTuber อีกหลากหลายคนเลย นะคะ วันนี้เราจะเจอเพื่อนๆ VTuber แบบมากหน้าหลายตา ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
ได้เลย
ผมเป็นวัว
ผมจะเป็นแมวเสมอมา
แต่ว่าไปยังไม่ได้ add Steam สินะ
มันเท่เกินใครอยู่แล้ว
ใครยืน
ครับผม
มีคนยืนเกาตูด เอาละ
ตู
เกิดเป็นนกฮูกอะเท่อะ
โอ้ my god
เกมนี้มันเล่นยังไง
รู้สึกว่าต้องไอ้เนี่ย ต้องไอ้เนี่ยฮะ
โอ้
มัน อากาศมันจะเย็นขึ้นเรื่อยๆฮะ แล้วมันต้องอยู่ในที่
ขยับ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 
เป็น MK เป็น MK เป็น MK เป็น MK
กล้วยไปกินไหม
กล้วยดีนะ ตีต่อสุขภาพปลาก็ดีนะ เสียงกรีด
เห็นคนโดดลงมาแบบ โดดลงมา
โดดลงมาเลย
พี่ขอจับหน่อยได้ไหมอ่ะไปพี่ไปจบเลยพี่จุบคนเลยพี่จุบคนเลยพี่เอาเลยพี่เอาเลย พี่จุบเลยพี่จุบเลยพี่เอาเลยพี่เอาเลยพี่จุบเลยพี่จุบเลยพี่เอาเลย พี่เอาเลยผมมีอาวุธของผมคือพี่ลินพี่เอาแอะ
แปลกมาก
รู้สึกแปลก
อย่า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  ผมมีอาวุธของผมคือเชล
ผมมีอาวุธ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 
แข็งแข็งแข็งฉันหนาวฉันหนาวเหลือเกินพี่ชาย
เอาเหลือเกิน
ตูมีไฟ ไม่ตานี้ทุกคนแบบเหลือเยอะมากโอ้ยนัวมาก ทุกคนครับพื้นที่เหลือน้อยแล้วทุกคน
มีใครตายหรือยังครับมีใครตายหรือ
ยังไม่มีใครตาย ยังไม่มีใครตายเลย
โอ้ยอย่าพี่ลิน
ไม่มีคนลง
อย่างนี้กับผมไม่ได้ พี่ลินทำผมทุกคนทุกคนทุกคนพี่ลินทำผม